ศิษย์น้องไม่ต้องกลัวข้าจะปกป้องเจ้าเอง จริงๆ แล้วในบ่อน้ำโบราณมีปีศาจมากมายซ่อนอยู่ วิญญาณหยินในอาณาจักรขั้นหลอมปราณไม่น่ากลัวเท่าไหร่ แต่ถ้าพวกมันหลายร้อยตัวมารวมตัวกัน ความยากของการต่อสู้จะแตกต่างออกไป ดูเหมือนว่าทั้งหมู่บ้านจะถูกปีศาจเข้าครอบงำและกลายร่างเป็นวิญญาณหยิน ทำไมถึงได้เกิดสิ่งโหดร้ายเช่นนี้ได้ ข้าหนานกงเย่ในวันนี้จะต้องกำจัดปีศาจและปกป้องความถูกต้องให้ได้ ศิษย์พี่ข้าจะร่วมมือกับท่าน โย่ โย่ เจ้าปีศาจชั่วร้าย เจ้ากำลังฆ่าผู้บริสุทธิ์อยู่นะ วันนี้ข้าจะขอรับชีวิตของเจ้าไปซะ มาไว้อาลัยให้กับชาวบ้านทุกคนที่ต้องตายอย่างน่าสงสารในหมู่บ้านแห่งนี้กันเถอะ ศิษย์พี่คนนี้ดูน่าเชื่อถือมากกว่าที่เห็นมาก พลังการต่อสู้ของเธอนั้นเหนือจินตนาการจริงๆ อ๋อ ศิษย์พี่ระวัง เฮ้ย ศิษย์พี่ท่านเป็นอะไรไหม ข้าไม่เป็นไร <laughs> การที่ข้าฝึกฝนอยู่ที่นี่สามารถดึงดูดสาวกจากนิกายดาบเทียนหยานมาได้จริงๆ หากเจ้าไม่ได้เดินไปตามถนนสู่สวงสวรรค์ก็อย่าได้โทษข้าที่จะส่งเจ้าไปลงนรกเลย ผู้ชายคนนี้เป็นพระภิกษุในยุคแรกของจินตัน เป็นไปได้ยังไงกัน เป็นไปได้ไหมว่าข้อมูลของนิกายนั้นไม่ถูกต้อง ไม่น่าใช่ เมื่อพิจารณาจากออร่าของเขาแล้ว เขาน่าจะสามารถทะลวงขั้นไปได้ <laughs> พวกเจ้าไม่ได้ฝึกฝนมามากนัก แต่เจ้ามีวิสัยทัศน์ที่ดีมาก ใช่แล้วข้าเพิ่งทะลวงขั้นน้ำอมฤตทองคำได้ หากข้าขัดเกลาพวกเจ้าสองคนให้เป็นปีศาจได้ ความแข็งแกร่งของข้าก็จะเพิ่มขึ้น ศิษย์น้องเข้มแข็งเอาไว้นะ อย่าทำให้ตัวเองบาดเจ็บได้ล่ะ กล้าดียังไงมาทำร้ายหุ่นเชิดของข้า งั้นพวกเจ้าก็ต้องมาแทนที่พวกมัน เยอะ จงดูซะ เมื่อปรมาจารย์ในระดับนี้ต่อสู้กัน คนหนุ่มอย่างฉันที่อยู่ในระดับกลางขั้นหลอมปราณควรอยู่ให้ห่างๆน่าจะดีกว่านะ หากมีใครไม่ทันรู้ตัวแล้วก็ได้กลับไปที่หมู่บ้านเริ่มต้นแน่ๆ สาวน้อยคนนี้ค่อนข้างที่จะรับมือยากทีเดียว ถ้างั้นข้าคงต้องเรียกทารกปีศาจมาช่วยซะแล้ว โย่ เอ๋ นี่เขากำลังอัญเชิญทารกปีศาจออกมางั้นเหรอ เออ ผีร้าย ทารกปีศาจระดับหัวกะทิ ความแข็งแกร่งสร้างรากฐานระดับกลาง พลังชีวิต 7,000 ต่อ 7,000 พลังโจมตี 88 พลังป้องกัน 60 ความเร็ว 70 ทักษะลิ้นยาวของนกฮูกกลางคืน ปากเปื้อนเลือดค้างคาวโลหิต หอ โย่-1,610 ศิษย์พี่ตั้งใจจัดการกับปีศาจตนนั้นเถอะข้าจะจัดการเจ้าทารกปีศาจตนนี้เอง ข้าอยากกินหัวใจ อยากกินตับ อยากกินเจ้า โย่-1,260 ขั้นที่2ค้างคาวโลหิตทารกปีศาจ เสียงค้างคาวโลหิตในชั่วขณะจิตใจจะสั่นไหวและเอฟเฟกต์ทางร่างกายคือ -30% ต้องตั้งสมาธิทำจิตใจให้มั่นคงและอย่าปล่อยให้มันมารบกวนเราได้ ขนนกฟินิกซ์ โย่ เอฟเฟกต์การถูกกระตุ้นถูกปิดใช้งานเป็นเวลา 15 วินาที นี่คือพลังของศิลปะการต่อสู้ส่วนปินมันแข็งแกร่งกว่าดาบน้ำแข็งผ่าดวงจันทร์มากกว่าหนึ่งระดับจริงๆด้วย ให้ตายเถอะนี่ข้าแพ้งั้นเหรอ ความแข็งแกร่งของศิษย์พี่ที่น่ารักคนนี้ดูเหมือนจะมองข้ามไม่ได้สินะฉันเคยพลาดมาก่อน ฮึแม้ว่าข้าจะต้องตายแต่ยังไงซะข้าก็จะไม่มีวันปล่อยให้เจ้ามีชีวิตที่สงบสุขหรอก เฮ้ย ศิษย์พี่รีบปิดปากกับจมูกเร็วเข้านั่นมันแมลงเสน่ห์